สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ เอาละเอาละอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม 2564 ครับ เที่ยวแรก เจิมน้องใหม่ครับ เอามาฮอดมื้อคืนมื้อนี้ลุยงานเลยครับ จอดโดนเสียเวลา เสียเวลาหาเงิน มื้อนี้ก็ลองรถหาเงินเลยนะครับ ได้ไหม Isuzu หัวการ์ตูน เครื่อง 195 แรง 6 สูบนะครับผม แต่ มันเป็นรถ รถเพิ่นใช้เทิงเขานะครับ เป็นรถเฟืองช้า บ่แม่นช้าธรรมดานะ ช้าแรงพร้อม แล้วเป็น5เกียร์ครับ ค่อนข้างยังบ่ชินมือครับ บอกง่ายๆครับ ยังบ่ชินมือครับ แต่ก็เอา ถูกใจบ่มีคำว่าไกลครับ ภาษาแม่อาย ส่ำปากซอยครับ คันถูกใจครับ ไปกลับ 24 ชั่วโมงครับ ไปเห็นรถจ่ายเงินกลับมาเลย ตื่นเช้ามาลุยงานต่อเลยครับ ช่วงนี้ช่วงหน้างานครับ อย่าเว้าหลาย เสียเวลาครับผม หาเงินเนาะครับ ใช้หนี้เนาะครับบัดนี้ ใช้หนี้ใช้สินเนาะครับบัดนี้ แต่ก็ระยะทางส่ำนี้รถจัก4คัน5คันนะครับ พอดีผมว่า ตอนนี้ก็มี3งาน แต่ทีมงานเรานี่ล่ะลุยไปเลย ทีมงานน้องใหม่ ทีมงานหลานกำนันเพิ่มพูนทรัพย์นะครับ ก็ถามว่ากินน้ำมันหลายบ่ก็จากแม่อายครับ 750 กิโลครับ ก็กินน้ำมันอยู่ประมาณราวๆ 2,000 2,500 นะครับ 2,500 ถึง 3,000 นะครับ เพราะว่าเติมมาทั้งหมดก็เติม 2,500 นะครับ เติมมา 2,500 แล้วก็น้ำมันค้างถังอีก แล้วก็มาวิ่งอีก ยังบ่ทันเติมใหม่นะครับ ก็เบิ่งกันไปยาวๆล่ะครับ ซื้อมาใช้มาสอยครับ กระบะค่อนข้างใหญ่กว่าหมู่ครับ ไปทางเข้าบ่อดิน
เพิ่นขอใส่นี่บ่ซองรถ
ใส่เพิ่นติล่ะ
ใส่อยู่ว่าเดี๋ยวมาใส่แต่เมื่อวานอยู่เพิ่นเฮียบ่ขับรถไถมา
เกียร์มันคือมีเสียงว่ะ
บ่เบรก
ออกเกียร์สองวะ
เกียร์หนึ่งแล้ว
เกียร์หนึ่ง เออค่อยๆไปกันเราบ่ทันลึงรถ
โน่นรถ เนี่ยมันยากขึ้นมึงนี่ แต่มันนิ่มดีได้รถ
ใส่ดินแล้วแล่นเบิ่ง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 ไปไปแล้วประตูบ่แก็บประตูบ่แก็บ ทางนี้ดิเพิ่นบ่ถมอีกบ่ทางนี้
ว้าว เกาดินอยู่บ่นี่ล่ะผม ของบ้านโนนไหมว่าซั่น
ที่บ้านใดก่อนแค่บ้านโนนไหม
ของบ้านโนนไหมไม่เห็น
อ๋อ
บ้านเสียอวะ
เด้ ที่ว่าที่
แม่น
ตลอดเราสิถมอีกอยู่เนี่ย
เราว่าเราสิ
ซ้ำมาใส่ยาให้เพิ่นแล้วนี่
กับอยู่แม่ละงาน
ครึ้มมาแม่งหนาวเสีย ว่าสิบ่หนาว
ค่อยอีก เพิ่นมาสองงานบ่นี่
ไอ้ยังบ่ทันเห็นสวนอยู่ไปบ้านว่างหันไอ้เลยไปหาอยู่บ้านนะ
คันยกไม่เฮ็ดเหียงได้อยู่
แววที่โอ๊ตแววแล้วบอก
บ่โอนไปขับรถไถครับ
เออ เดี๋ยวไปพุ่น
เบรกมันบ่ทันเท่ากันเราบ่ทันตั้งอยู่
แอลเขียนเด้อน่ะ
เยกเยกเยก
เอก
ต่อยมีต่อยเด้อมีต่อยเด้อ
เออ
โอ้โห
เยอะน่ะ
ยก
มีต่อยเด้อเยอะน่ะ
ครับมันเห็นอยู่
เดี๋ยวบ่มีตัวใหม่เด้อน่ะ
<laughs>
เสาแดงกันเจ้าเด้อ
ออกคุณเลยก็ได้คุณออกคุณเที่ยวคุณ ออกคุณก็ได้ละ เออออกคุณก็ได้ นี่ อัน เพิ่นอยากขอเลี้ยงราคาเว้ากับมหาเพิ่นว่า
เพิ่นน่ะ
ลงวัดเพิ่นขอนะเพิ่นสิให้เฮาเท่าใด
ราคาถูกเดี๋ยวให้น้องคุยเดี๋ยวผมให้น้องคุย
เออลาให้ผมคุยก็ได้
เดี๋ยวรอบักโอ๊ตมาคุย
นั่นครับมหาเพิ่นเจ้าอาวาส
เพราะว่าผมให้น้องมัน
เออ
บริอันนี้นะเดี๋ยวบ่ยากดอก
เพิ่นเคยเอาซ้ำใดจังใดนะ
เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่เด้
เอาเรื่อง
ว่าเอาหัวขึ้นนี่รถไปเรื่อย
ดังแป๊ะ นั่งแป๊ะ โอ้ โอ้ ยกเลย
พอพอพอ
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวหลังเอาหนามาเด้อเดี๋ยวหลังเอาหนามา เรียนได้เขาเรียน
โอ้โอ้พอแล้วพอแล้วพอมันเจ็บเลยลูก เจ็บกินข้าวเขาก็ตีนท้องแล้วตัว เอาละเอาละพอแล้ว มันอยู่ในห้อง เราย่างนุ่มไป พ่อ คอนกรีตมันลดนะมันตุ๊บ
นะ บ่ หลายอยู่ แล่นนี่เลยแล่นเส้นใหญ่เลย
บอกไปเขาไม่เห็นมันจมเห็นเลยนี่แต่ว่า ยกเลย
<laughs>
ที่ได้ต่อกัน
อีกหักได้ไหมเนี่ยหักซ้ายเลยเออ กระจกเด้อกระจกเด้อ เออขับรถเบิ่งกระจกสิได้ไหม
ลงนี่ก็ได้รถนี่กับ รถกับ คนการก็ปั้น
สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตส่ำนี้นะครับผมเล็กๆน้อยๆทีมงานหลานกำนันเพิ่มพูนทรัพย์ครับ จ้างถมที่ขุดสระติดต่อราคาตามคลิปเลยนะครับผมขอบคุณครับติดต่อเบอร์โทรนะครับบ่ผิดครับตามคลิปเลยนะครับผม
ลงนี่ก็ได้
ลงอีกลงอีก